รายการบ้านธัมมะ เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านธัมมะนะครับเรามาศึกษาเรื่องธรรมะกันนะครับเป็นประจำทุกเช้าวันพุธที่นี่ครับสถานีโทรทัศน์ NBT ครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิรโยธินครับ
เราทั้งสองคนดำเนินรายการนะครับกับหัวข้อธรรมะวันนี้น้องธนากรนำมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะเลย
ครับผม
มีอะไรบ้าง
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราค้างกันเรื่องของการช่วยเหลือญาติพี่น้องที่ถมไม่เต็มเนี่ยนะครับ
อ๋อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังไม่จบ
ใช่ครับสัปดาห์นี้เราจะมาต่อกันว่าประเด็นเป็นยังไงครับ
ครับก็หมายความว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลญาติพี่น้องนั้นนะเป็นสิ่งที่ต้องควรกระทำแหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าบางคนด้วยคำถามที่ว่าเอ๊ะช่วยแล้วบางทีช่วยแล้วก็เหมือนถมไม่เต็มตัวเองก็ลำบาก
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะจะมีแง่คิดในเรื่องนี้ต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประเด็นต่อไปครับ
ครับก็เราได้ศึกษาธรรมะกันมาแล้วนะครับว่า ปัญญาเนี่ยมีหลายระดับเป็นปัญญาขั้นปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทเนี่ยนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดกันนะครับว่าไอ้คำว่าปริยัติที่เข้าใจกันเนี่ยครับปริยัติคือการศึกษาอะไรกัน
อืม อืม อะไรคือแก่นแท้
ใช่ครับ
ครับเรื่องของปริยัติต่อไปครับ
ในเรื่องของบัญญัตินะครับ
อืม
ก็ท่านอาจารย์ก็ได้ถามผู้ร่วมสนทนาเนี่ยนะครับว่าบัญญัตินี้คืออะไร
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือว่าจากประเด็นเนี่ยครับทำให้นำไปสู่การที่จะรู้ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยควรรู้บัญญัติหรือว่าปรมัตถ์ครับ
ครับก่อนที่จะไปติดตามนะคำตอบเหล่านี้ในประเด็นธรรมะเนี่ยนะครับ คำศัพท์ธรรมะ
วันนี้ก็นำเสนอคำว่าปรมัตถธรรมนะครับคำว่าปรมัตถธรรมหมายถึงธรรมะที่มีเนื้อความประเสริฐยิ่งเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงนะครับได้แก่จิตเจตสิกรูปและนิพพานหมายถึงความจริงทั้งหมดนั่นแหละครับ
ครับเอาล่ะครับไปติดตามการสนทนาธรรมะครับท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตและคณะวิทยากรจากมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนารออยู่แล้วครับ
เป็นความดีที่มีจิตสงเคราะห์ญาติ แต่เมื่อมีเหตุปัจจัยอกุศลก็เกิดขึ้นแต่ การฟังธรรมะ นะฮะการฟังธรรมะเป็นความดี เป็นความดีเพราะเมื่อได้ฟังพระธรรมนะครับก็คลายจากอกุศลวิตก ก็คือความคิดที่เดือดร้อนเนี่ยลงไปบ้าง ได้ทราบนะครับว่าก็ได้ทำกุศลแล้ว แล้วถ้าเรามีความมั่นคงในกรรมและผลของกรรมนะครับถึงบ้านหลังนั้นเนี่ยไม่ขาย มาช่วยญาตินะครับ ถูกไฟไหม้หรือว่าโดนอะไรไปแล้วฮะก็ไม่ได้ช่วยใครเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุการณ์จะต้อง หมดทรัพย์สมบัตินั้นไปฮะด้วยกุศลจิตที่เป็นประโยชน์ยังดีกว่าการที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรมนะที่ ควรจะมีความมั่นคงตรงนี้และส่วนที่เป็นกุศลจิตที่สงเคราะห์ญาติก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนานะครับ
มีประเด็นหนึ่งที่ผู้ถามกล่าวถึงที่ว่าถมไม่เต็มนะครับคือก็ ไม่อยากให้ทิ้งประเด็นนี้เพราะว่า ท่านบอกว่า ทะเลกองไฟแล้วก็คนมากๆนี่นะครับ เหมือนกันนะครับ ทะเลนี่นะครับใครจะถมน้ำ จะถมหรือว่าจะ มีน้ำลงไปเท่าไหร่ ทะเลเคยเต็มไหมครับ ไม่เต็มใช่ไหมครับ ไฟกองไฟนะครับ เอาเชื้อนะครับใส่เข้าไป เคี่ยวจะอิ่มไหมครับ ไม่อิ่มใช่ไหมครับยิ่งใส่ก็ยิ่ง เผาไหม้ไปเรื่อยๆนะครับคนที่มากๆก็เหมือนกันนะครับ คนที่มากๆต่อให้ขายบ้านกี่หลังเขาก็ ไม่พอนะครับ เหมือนกับกองไฟเหมือนกับทะเล เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือ ผู้ที่เคยมีความสัมพันธ์กันในสายเลือดหรือแม้แต่เพื่อน ร่วม เกิดแก่เจ็บตายนะครับก็ช่วยไปตามฐานะนะครับ ไม่ควรที่จะถึงขั้นที่ว่าจะต้องให้เดือดร้อนจน ถึงขั้นไม่สบายแล้วนะก็เกินไปนะครับ แม้แต่ท่านอนาถบิณฑิกะซึ่งท่านเป็นพระยุบุคคลและท่านก็เป็นเศรษฐีด้วยนะครับ หลานของท่านเป็นนักเลงสุราซึ่งก็ มาขอความช่วยเหลือท่านก็ช่วยเหลือไปบ้าง ครั้งสองครั้งและครั้งที่สามท่านก็ไล่ไปเลยนะครับนี่คือท่านเป็นพระยาบุคคลด้วยแล้วท่านก็เป็นเศรษฐี ท่านก็ไม่ใช่ว่าจะ ช่วยจนท่านจงหมดตัวหรือว่าต้อง ให้เขาได้ มีจนสมใจเลยถึงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับท่านก็แนะนำและช่วยเหลือไปตามสมควรซึ่ง อย่างที่ว่านะครับถ้าเขาเป็นคน ถมไม่เต็มหรือเป็นคนมากๆจริงๆเนี่ยก็ ต่อให้กี่หลังกี่หลังก็ไม่พอนะครับอันนี้ก็ประเด็นที่พูดถึง คนที่ต้องช่วยเหลือที่ว่าถมไม่เต็มก็คือลักษณะของคน มากๆไม่รู้จักพอนะครับซึ่งก็ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับตัวเองก็เดือดร้อนด้วย เพราะว่าไม่รู้จักพอก็ต้อง ดิ้นรนแสวงหาขนขวายทำให้ ไม่เต็มนะครับชาตินี้ก็ไม่เต็ม นะฮะทั้งชาติไม่เต็มและชาติต่อไปก็ยังไม่เต็มอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความมากๆ ของคนนะครับซึ่งก็มีกิเลสคืออกุศล ประเภทโลภะนี่นะครับมีกำลังสะสมมามากก็จะทำให้เป็นอย่างนี้นะครับก็จะเปรียบเหมือนกับ มหาสมุทรกับกองไฟนั่นนะครับไม่มีคำว่าเต็มครับ
ท่านอาจารย์กล่าวว่าปริยัติคือศึกษาลักษณะที่ปรากฏขณะนี้ใช่ไหมครับขณะที่กำลังมีขณะนี้
ค่ะศึกษาพระธรรมนะคะโดยรู้ว่า
ขณะ
พระธรรมคืออะไรเมื่อไหร่ ไม่ใช่ศึกษาลอยๆจิต89เจตสิกเท่าไหร่52ประเภท แล้วจิตเดี๋ยวนี้ล่ะเป็นจิตไหน
แม้ จะว่ายังไม่รู้จักสภาพธรรมตามความเป็นจริงก็ตามนะครับก็พยายามศึกษาขณะนั้นก็ถือว่าเป็นปริยัติแล้วครับ
รู้ว่าปริยัติคือการศึกษาธรรมะคือสิ่งที่มีจริงค่ะไม่ใช่ชื่อหรือตัวหนังสือ
ก็ถ้ามีสิ่งที่ปรากฏทางตายกตัวอย่างเช่นก็ศึกษาลักษณะที่ปรากฏ ทางตาขณะนี้
ค่ะเริ่มจากการรู้ว่าเป็นธรรมะ แค่ฟัง รู้ว่าเป็นธรรมะและรู้ธรรมะจริงๆหรือเปล่าในขณะที่กำลังเห็น
ยังครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือปริยัติ
ก็ไม่ได้ไปศึกษาเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องอะไรก็คือเรื่องปัจจุบันนี้ขณะนี้ที่เห็นที่มีอยู่ตอนนี้
ถ้ายังไม่รู้ว่าเป็นธรรมะจะเห็นความต่างของจิตและเจตสิกไหมคะ เป็นแต่เพียงชื่อ
ก็เป็นแต่เพียงชื่อครับแต่ว่าก็ยังไม่เป็นปริยัติใช่ไหมครับถ้าเป็นแต่เพียงชื่อ
ถ้าปริยัติหมายความถึงเปิดตำราจำตัวเลขนะคะพระสูตรนี้สอดคล้องกับพระสูตรนั้นแต่ไม่รู้เลยเพราะว่ามีท่านผู้หนึ่งค่ะท่านเป็นผู้ที่ศึกษา ท่านใช้คำว่าพระไตรปิฎกนะคะท่านก็ศึกษาทั้งสามปิฎกท่านสามารถที่จะพูดถึงวิถีจิต และก็เรื่องปัจจัยเรื่องอะไรได้นะคะสนทนากันก่อนจากกันดิฉันก็ถามท่านว่าธรรมะอยู่ที่ไหนท่านตอบไม่ได้ นั่นคือศึกษาปริยัติหรือเปล่า
ไม่ถูกไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ศึกษาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์จะต่างอะไรกันคะเพียงแต่จำ เรื่องที่ต่างกันเท่านั้นเอง แต่ถ้าศึกษาธรรมะหมายความว่ารู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะแต่เมื่อยังไม่ประจักษ์ลักษณะที่เป็นธรรมะ ซึ่งไม่ใช่ตัวตนเป็นสภาพธรรมะที่เกิดปรากฏแล้วก็ดับไป ก็ศึกษาเรื่องราวของสิ่งที่มีค่ะเพื่อความเข้าใจขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นปริยัตินะคะต้องนำไปสู่ปฏิปัติ เพราะมีความเข้าใจพอสมควรที่จะสามารถมีการรู้ตรงลักษณะที่เป็นธรรมะได้
ไม่งั้นก็ศึกษาเพียงแค่บัญญัติใช่ไหมครับเป็น
เหมือนวิชาการอื่นๆเลยค่ะ
ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรหรอครับ
ถ้าไม่รู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะค่ะ
ครับ
จะสามารถเข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ แต่ถ้ากล่าวถึงทางโลกแล้วการศึกษาบัญญัติก็ยังมีประโยชน์อยู่ นะฮะไม่งั้นก็คิดเลขไม่ได้ไปซื้อของ
ค่ะ ประโยชน์อะไรคะประโยชน์อะไร
ทอนเงินไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะประโยชน์อะไร
ก็ทำให้ สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในโลก
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏก็มีชีวิตไปทุกชาติ
ก็ไปตลาดไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าคิดเลขไม่ถูกครับอาจารย์
หมายความว่าไงคะ
ก็ไปซื้อของก็ทอนเงินผิดทอนเงินถูกอะไร
นั่นแหละคะ การศึกษาธรรมะ
ไม่ฮะก็คือหมายความว่าบัญญัตินี่ก็คือประโยชน์ของบัญญัติอย่างหนึ่ง
ไม่ได้ค่ะทุกอย่างที่มีจริงไม่ใช่เรา เป็นธรรมะ คิดมีจริง
ครับ
คิดถูกหรือคิดผิดเป็นเราหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่เราครับ
ค่ะเห็นนะคะแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นไปตลาดได้ไหม
ก็ไปด้วยบัญญัติด้วยไปด้วยปรมัตถ์ด้วยครับ
ค่ะ แต่รู้ใช่ไหมคะว่าเห็นอะไร
รู้ว่าเห็นสิ่งที่เป็นปรมัตถ์เห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา
ไม่ต้องใช้คำว่าปรมัตถ์เลยค่ะไปตลาดโดยไม่รู้ว่าเป็นธรรมะเลยก็ได้
ครับ
ไป ตลาดและรู้ว่าเป็นธรรมะก็ได้เพราะขณะนั้นเป็นธรรมะ คนรู้ธรรมะแล้วไม่ไปไหนไม่ไปตลาดเลยคะ
ไม่ถูกครับ
ค่ะไม่รับประทานอาหารเดี๋ยวจะเป็นบัญญัติอย่างนั้นเลยค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ศึกษาไว้บ้างใช่ไหมครับบัญญัติ
ไม่ต้องศึกษาเลยค่ะบัญญัติคืออะไร
สิ่งที่กำหนดมาว่าสิ่งนี้คือโลกสมมุติ
ค่ะ เด็กเด็กเกิดมาโตขึ้นนะคะ
ครับ
มีบัญญัติเป็นอารมณ์หรือเปล่ารู้บัญญัติหรือเปล่ารู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า
รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรครับ
ค่ะ ค่ะแต่จริงๆแล้วก็เป็นธรรมะทั้งหมดแต่ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วผิดปกติหรือเปล่า
ควบคู่กันไป ไม่ผิดปกติเลยครับ
ทรงแสดงพระธรรมหรือเปล่า
ทรงแสดงพระธรรม
ทรงบรรทมหรือเปล่า
ก็บรรทมด้วยครับ
เป็นปกติหรือเปล่า
เป็นปกติครับ
ค่ะแล้วทำไมถึงจะรู้ธรรมะและผิดปกติ
นะหมายความว่าบัญญัติก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรก็ศึกษาควบคู่ไปกับปรมัตถ์ นะครับเพราะว่าทางโลกเราก็ต้องมีอาศัยบัญญัติอยู่แล้วนะครับไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพอะไรได้
ค่ะบัญญัติคืออะไรก่อนค่ะ
คิดเลขไม่ได้ บัญญัติคือสิ่งที่โลกเขาสมมุติขึ้นมาเพื่อ ให้ทำหน้าที่ได้ให้ทำงานได้
ค่ะยังไม่ตรงค่ะ
อย่างสมการคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ศึกษาเราไม่จำก็เป็นสิ่งที่ใช้แทนปรมัตถ์สิ่งที่มีจริงนะครับอย่างหนึ่งแล้วก็สิ่งที่อาจจะไม่มีจริงก็ได้
ค่ะ ก็ยังไม่ตรง ตามหนังสือเลย
ด้วยอีกอย่างหนึ่งตามหนังสือใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ตรงหรือยัง
ก็น่าจะมีสองอย่างอย่างนี้ครับ
ค่ะ บัญญัติคืออะไรคะ
คือ สิ่งที่เรียก สิ่งที่มีจริงหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ เรียกแม้แต่สิ่งที่ไม่มีจริงก็สามารถ
ค่ะก็อยากฟังอีก
เรียกได้
จนกว่าจะ ตรง
มีวิทยากรท่านใดจะช่วยได้บ้างไหมครับ
ค่ะ วิทยากรจะเชื่อไหมคะ
บัญญัติรู้ป่ะ
ก็บัญญัติก็สิ่งอย่าง ใช้แทนเรียกสิ่งที่ปรากฏทางตา นะครับงั้นก็เรียกไม่ถูกว่าคนนั้นชื่ออะไรเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบัญญัติสิ่งที่ไม่มีก็ได้
บัญญัตินี่มันก็ จะว่าเป็นภาษาไทยก็ไม่เชิงนะครับมันเป็นภาษาบาลี ที่เราเอามาใช้เรียกเหมือนอย่างคำว่าธรรมะหรือสภาวะธรรม อะไรต่ออะไรพวกนี้นะเรารู้เราพูดได้หมดเลยแต่ว่าไอ้จริงๆนี่คืออะไรเราไม่ค่อยจะเข้าใจ บัญญัตินี้ถ้าจะแยกศัพท์ก็มาจากคำว่ารู้โดยทั่วๆไป สิ่งที่รู้กันได้โดยทั่วๆไปเพื่อให้เข้าใจตรงกันในชุมชนหนึ่งๆในชุมชนหนึ่งๆพูดคำว่าภูเขาอย่างเงี้ย ชุมชนที่ใช้คำพูดอย่างนี้นะรู้กันว่าคืออะไรไม่ต้องถาม พูดว่าภูเขา หรือพูดว่าภูเฉยๆก็ได้ แล้วทางอีสานเขาเรียกภูเขานี่ว่าภู หนองบัวลำพูอย่างเงี้ย ภูคือภูเขานั่นแหละแต่เข้าใจตรงกันครับพูดแล้วก็ไม่สับสน ทำให้เข้าใจตรงกันได้ก็ชื่อว่าบัญญัติครับชื่อว่าบัญญัติทำให้เข้าใจตรงกัน แต่บัญญัติกับปรมัตถ์คนละอย่าง ปรมัตถ์คือสิ่งที่มีอยู่จริง สิ่งที่มีอยู่จริงๆไม่ต้องเรียกชื่อบัญญัติอะไรก็ได้ มีอยู่อย่างนั้น จะมีคนรู้หรือไม่รู้จะมีคนบัญญัติเรียกหรือไม่บัญญัติเรียกเขาก็เป็นอยู่อย่างนั้น ปรมัตถ์คือความจริงทีนี้สำหรับ <coughs> พวกเราเนี่ยพุทธศาสนิกชนเนี่ย เราจะต้องรู้ทั้งสองอย่างนะครับ บัญญัติเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปศึกษาอะไรก็มันก็รู้อยู่แล้ว แต่ปรมัตถ์นี่ต้องศึกษาครับธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ต้องศึกษา ศึกษาก็เพื่อจะให้รู้ว่าปรมัตถ์หรือธรรมะความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนนี่เป็นอย่างไร แม้จะเรียกชื่อต่างๆบัญญัติต่างๆว่าขันธ์ห้าอายตนะสองธาตุ18เนี่ยหมายถึงอะไรอย่างเงี้ย ตัวจริงๆหมายถึงอะไรเนี่ย ก็ต้องให้เข้าใจครับ เมื่อเข้าใจเพื่อจะได้ไม่สับสน เพื่อจะได้ไม่สับสน พระอริยบุคคล แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองพระองค์ก็ไม่ได้เลิกยกเลิกหลังจากตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้เลิก บัญญัตินะครับก็ทรงใช้บัญญัติตามชาวโลก เรียกคนโน้นคนนี้ได้ เรียกอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ได้วิสาขามหาวาสิกาก็ได้พระอานนท์พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ ท่านก็เรียกได้หมดละ ท่านไม่ได้ทิ้งนะครับแต่ท่านรู้ว่าบัญญัติคือ เป็นเรื่องสมมุติของชาวโลกเขาใช้พูดกันนะเพื่อจะให้เข้าใจความหมายตรงกัน ปรมัตถ์คืออย่างนี้ท่านรู้ทั้งสองอย่างครับ ส่วนพวกเรานี่โดยมากบัญญัติกับปรมัตถ์มันปนกันหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร ก็เลยบอกว่าโอ้ยถ้ารู้ปรมัตถ์ก็คงจะลืมหมดที่พ่อแม่ก็ไม่มีอะไรอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันคนละด้านครับมันคนละเพราะฉะนั้นจะต้องศึกษาให้เข้าใจว่าปรมัตถ์เป็นยังไงบัญญัติเป็นยังไงต้องให้เข้าใจ จะได้อยู่กับโลกเขาได้อย่างสบายครับ
ครับงั้นก็ต้องแบ่งเวลาศึกษาได้ทั้งสองอย่างนะ
ก็ศึกษาไปถ้าจะศึกษาใน <coughs> พระไตรปิฎกไม่ว่าพระสูตรพระ ไม่ว่าพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมะเนี่ยนะ ทุกสิ่งคำต่างๆนี้เป็นบัญญัติทั้งหมดเลยครับเป็นบัญญัติทั้งหมดอย่างขันธ์ห้าเนี่ย ก็บัญญัติ สิ่งอย่างหนึ่งเรียกว่ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ชื่อต่างๆที่เรียกนี้ก็เป็นบัญญัติครับ บัญญัติในสิ่งที่มีอยู่จริง ของจริงเขามีอยู่แต่บัญญัติชื่อ เพื่อจะให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ติดตามว่าจริงๆมันคืออะไรอยู่ที่ไหนอะไรจะได้ตามถูกครับเหมือนแผนที่อย่างเงี้ย มีลายแทงบอกแล้วจะได้ไปค้นหาเจอ
แต่ถ้าไม่เรียนปรมัตถ์ด้วยก็ลืมปรมัตถ์ไปมัวแต่ไปสนใจบัญญัติเกินไปว่า นี่คือความหมายของบัญญัติที่ท่านอาจารย์ต้องการให้ทราบหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ
การฟังธรรมะไม่ลืมนะคะฟังเพื่อเข้าใจค่ะ
ครับ
ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไตร่ตรองจนกระทั่งเป็นความเข้าใจ ถ้าคนอื่นบอกว่าถูกและความจริงนั้นไม่ถูก แล้วเราจะรู้ไหมว่าไม่ถูกถ้าเราไม่เข้าใจ หรือถ้าใครจะบอกว่าผิดแต่ความจริงสิ่งนั้นไม่ผิดแต่คนนั้นเข้าใจว่าผิด และเราจะรู้ไหมว่าที่เขากล่าวอย่างนั้นผิด เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเพื่อเข้าใจนะคะ คำตอบสั้นแต่ว่าความเข้าใจ ก็แล้วแต่นะคะว่าจะเข้าใจจริงๆได้มากน้อยแค่ไหน บัญญัติคือสิ่งที่ไม่ใช่ปรมัตถ์ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ปรมัตถ์นะคะเป็นบัญญัติ แล้วมีไหม
มีครับ
แต่เป็นบัญญัติ เมื่อไม่ใช่ปรมัตถ์ก็เป็นบัญญัติต้องคิดอีกไกลนะคะแต่ถ้ารู้จักปรมัตถ์แล้วไม่สงสัยบัญญัติเลยค่ะ
อาจารย์ช่วยขยายความอีกนิดนึงได้ไหมครับถ้ารู้จักปรมัตถ์แล้วไม่สงสัยบัญญัติเลย
ค่ะ ค่ะแข็ง เป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์ลักษณะแข็ง
เป็นปรมัตถ์ครับ
ค่ะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าจับแล้วแข็งมีจริงครับ
ค่ะมีลักษณะจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีลักษณะจริงๆเฉพาะแต่ละอย่างจริงๆ เป็นปรมัตถ์ คุณวรศักดิ์เห็นอะไรคะ
ก็เห็นดอกไม้เห็นคนเห็นโต๊ะ
ค่ะ เห็นดอกไม้
ครับ
และความจริงอะไรเป็นปรมัตถ์ที่เห็นที่กำลังถูกเห็นจริงๆปรากฏให้เห็นได้นะอะไร
สิ่งที่ปรากฏให้เห็นทางตาสีใช่ไหมเป็นปรมัตถ์
เป็นธรรมะหรือรูปอย่างหนึ่งซึ่งกำลังปรากฏค่ะ ส่วนที่เข้าใจว่าเห็นดอกไม้เพราะคิด
ครับ
เห็นดอกไม้เห็นโต๊ะเห็นคนแต่ทั้งหมดนะคะที่ปรากฏให้เห็นได้เป็นธรรมะที่มีจริง ที่สามารถกระทบจากขุปสาทะค่ะ ถ้าไม่กระทบจิตเห็นก็เกิดขึ้นเห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงไม่ต้องเรียกชื่อเลย มีลักษณะเฉพาะอย่างซึ่งต่างกันเพราะว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาปรากฏนะคะเมื่อจิตเห็นเกิด เสียงไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏให้เห็นอย่างสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้แต่เป็นปรมัตถธรรมเพราะว่ามีจริง ปรากฏเมื่อจิตได้ยินเกิดขึ้นได้ยิน เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจลักษณะของปรมัตถธรรม ก็จะรู้ว่าอะไรเป็นบัญญัติอะไรไม่ใช่ปรมัตถธรรม
ครับ
ถ้าไม่คิดนะคะแต่เห็นมีสิ่งที่ปรากฏทางตา แต่เมื่อเห็นแล้วคิด ถ้าไม่คิดจะมีบัญญัติไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเพราะฉะนั้นก็เป็นการที่จิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจคิดนึกถึงสิ่งที่เห็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสิ่งที่เป็นสัตว์บุคคลตามรูปร่างสันฐานเพราะว่าไม่ประจักษ์ในการเกิดขึ้นและดับไปของสภาพธรรมะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้ข้อสรุปกันไปแล้วถึงเรื่องของการสงเคราะห์ญาตินะครับว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุดข้อหนึ่งในมงคล38นะครับ
อืม
แต่แม้กระนั้นก็จะต้องพิจารณาตามความเหมาะสมด้วย
ครับ
นะครับตามฐานะตามสมควรไม่ใช่ว่าเขาขอเท่าไหร่แล้วก็ให้ไปหมดจนตัวเองเดือดร้อนเนี่ยนะครับเพราะว่าแม้แต่ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี
อืม ครับ
หลานของท่านที่เป็นนักเลงสุราเนี่ยนะครับมาขอ 2-3 ครั้งท่านก็ให้ครั้งต่อไปท่านก็ไม่ให้แล้วก็ไล่ไปด้วยนะฮะ
อืมครับก็หมายความว่าการสงเคราะห์ญาติพี่น้องนั้นเป็นมงคลนะฮะเพียงแต่ว่าตามสมควร
ครับ ใช่ ต้องพิจารณาตามสมควร
ครับ
ครับ
อ่ะส่วนเรื่องของปริยัติคือการศึกษาอะไร
ปริยัตินี่นะครับเป็นการศึกษาถ้อยคำหรือข้อความที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เพื่อส่องให้เข้าถึงสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้นะครับ
ครับ อืม
เพื่อเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติ
อืม
ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นนะครับ
ครับอ่ะส่วนบัญญัติคืออะไรในชีวิตประจำวันครับ
ครับ ในเรื่องของบัญญัติเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ก็ได้อธิบายไว้ชัดเจนมากเลยนะครับว่า อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ปรมัตถธรรมนะครับนั่นคือบัญญัติทั้งหมด
อืม
ซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยครับหนีไม่พ้นบัญญัติเพียงแต่ว่าสติสามารถที่จะเกิดระลึกรู้ขณะจิตที่คิดถึงบัญญัติว่าเป็นเพียงปรมัตถธรรมหรือจิตประเภทหนึ่งซึ่งเกิดแล้วก็ดับไป
อืม
นะครับ
ครับอ่ะนี่ก็คือช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับเดี๋ยวพักดื่มน้ำก่อนนะฮะกลับมาช่วงหน้ายังมีประเด็นธรรมะให้ติดตามกันอีกเยอะเลยครับ
ใช่ครับ